ยินดีต้อนรับกลับสู่ TurboThai แหล่งรวมรีวิวรถยนต์สุดเร้าใจสำหรับคนรักความแรงในประเทศไทย ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบรถที่ผสมผสานระหว่าง ความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะเหนือระดับ วันนี้คุณต้องไม่พลาดกับรถรุ่นนี้ Acura TLX Type S สองพันยี่สิบหก รถซีดานระดับเรือธงที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก TLX Type S สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้า Diamond Pentagon เอกลักษณ์เฉพาะของ Acura ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคม เส้นสายตัวถังแบบแอโรไดนามิกและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ดูสปอร์ตเต็มขั้น ด้านท้ายเสริมความดุดันด้วยท่อไอเสียคู่ สี่ ท่อและสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ทุกมุมมองของรถรุ่นนี้ถ่ายทอดความเร็ว ความหรูและความมั่นใจในสไตล์เดียว เข้าสู่ห้องโดยสาร โลกแห่งความหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะ เบาะนั่งหนังแท้พรีเมียมพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงสุดสปอร์ตและพวงมาลัยท้ายตัดแบบ flat bottom มีไฟ ambient light มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและความรู้สึกสปอร์ตที่ผสมผสานความหรูหราอย่างลงตัว ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอ HD ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Amazon Alexa แบบไร้สาย มาพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียม ELS Studio สามดี สิบเจ็ด ลำโพงที่มอบประสบการณ์เสียงรอบทิศสุดยอด มาดูกันที่หัวใจหลัก เครื่องยนต์ ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ วี หก Turbocharged สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ฟุต ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อมระบบ Super Handling All Wheel Drive S H A W D ไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงๆ หรือขับในเมืองรถคันนี้ให้ความมั่นใจและสมดุลในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างแบบสปอร์ตปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ พร้อมเบรก Brembo ด้านหน้าและระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Damper ทำให้ทุกการขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในเวลาเดียวกัน ในด้านความปลอดภัย Acura ก็จัดเต็มเช่นเคย มาพร้อมระบบ Acura Watch Safety Suite ครบชุด ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบอ่านป้ายจราจร ส่วนราคาในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ สามจุดหก ถึง สามจุดแปด ล้านบาท ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานหรูสไตล์สปอร์ต แต่ยังคงความน่าเชื่อถือและความประณีตแบบญี่ปุ่น และนี่แหละ สองพันยี่สิบหก Acura TLX Type S รถที่รวมทั้งความหรูความแรงและความเท่ในคันเดียว มันไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือคำประกาศแห่งพลังและรสนิยม ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าพลาดที่จะกดติดตาม TurboThai เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปหน้า ขับขี่อย่างมีสไตล์เร้าใจไปกับ TurboThai